สวัสดีครับ พบกับผม Overau Channel คือแบบช่วงนี้เน็ตฝนมันตกเน็ตมันช้า เช่าเน็ตของหออยู่ ตอนนี้ผมใกล้จบแล้ว แล้วผมเพิ่งเจอ item ใหม่ คลิปเนี้ยสำหรับคนที่มีปัญหาเลยนะ เรื่องทางหอไม่ให้ติดเน็ต ไม่ให้คนนอกเข้ามาติดเน็ตแบบเดินสาย Wi-Fi หรือว่า router อะไรต่างๆ ทั้งหลายแหล่ทุกปัญหาเลยนะมันมีตัวหนึ่งที่ดีกว่าการแชร์ hotspot อะไรเงี้ย เอาไง สำเนียงไม่ดี hotspot โอเค ประเด็นอยู่ที่ว่าเน็ตที่เขาให้ผมเช่าเนี่ย เดือนละ 200-300 อ่ะ แล้วความเร็วแม่งนึกก่อน แค่ดู YouTube ยังกระตุกอ่ะ จริงๆ แม่งพบ item หนึ่งที่เราไม่ต้องง้อเลย ก่อนจะพูดถึงสินค้าหรือว่า item ตัวเนี้ย ผมขอเรียกไอตัว prop มาใส่ให้มันดูเท่ๆก่อนละกัน ดูเป็น professional ขึ้นมาเยอะเลย เท่จริงๆ โอเค และนี่ก็คือที่ผมบอก นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมา unbox ก่อนเลย อย่างแรกก็คือจริงๆอ่ะ มันเป็น router เลย ถ้าดูผิวเผินเลยนะ มันคือ router เนี่ย ก็เป็น 4G 300 เมกที่รองรับ 433 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันก็มี Gigatech ใช่ไหม ที่มันแบบแรงมากเลย ที่แบบ1กิกเลยความเร็วเลยนะ แล้วก็แต่ตัวเนี้ยมันมีพิเศษเหมือนกัน คืออันเนี้ยมันเป็นของยี่ห้อ TP-Link นะทุกคน คือผมจะบอกว่าผมแกะไปแล้ว แล้วก็ใช้ไปแล้วแหละ แต่ผมแบบใส่ใหม่เพื่อให้มันดูแบบ เรียกว่าอะไรอะให้มันดูแบบจะได้แบบดูเหมือนรีวิวของใหม่ นี่ อันนี้ก็คือแกะกล่องมาเลย อันนี้ก็คือผมใส่มันลวกๆนะทุกคน ของจริงเขาใส่มาเรียบร้อยกว่านี้อีก แถมมีสายแลนมาให้ด้วย อันนี้ก็คือสายชาร์จที่ทุก router มันก็ต้องมีอยู่แล้ว สายที่เสียบไว้ มหัศจรรย์ เหมือนไม่เคยเจอ router ว้าว ให้มันดูตื่นเต้นหน่อย นี่ โห ทุกคนคือแบบ โอ้ยดูไม่เกะกะเลยอะบางมากอะถ้าเทียบกับตัว router อื่น แถมมีตัวระบายความร้อนด้วย เนี่ย ทุกคนดูดิ เฮ้ยผมมันซีลมาอย่างดีเลยอะก็คืออันนี้ก็คือเป็นตัวปุ่ม power นะครับ on off ใช่ไหม สายแลนใส่ได้ที่บอก แล้วก็ปุ่ม Wi-Fi ที่เปิด on off reset อะไรตั้งแล้วแต่ อันนี้คือตัวที่ใส่ซิม เนี่ยแหละที่ผมบอกว่ามันแตกต่างคือปกติเนี่ย router เขาจะใช้วิธีเดินสายจากสายโทรศัพท์หรืออะไรเท่าที่ผมไปศึกษามานะ อันนี้ผมไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด แต่ว่า อันเนี้ยคือเราใช้ซิมที่มีอยู่ในประเทศไทย ซิมอะไรก็ได้ในโลก เอ้ยไม่ใช่ในประเทศไทยเนี่ยซิมที่มันมีทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนก็ได้ ที่ผมให้แนะนำตัวนี้เนี่ยนะ เพราะมันเป็น router ที่ไม่ specific ว่ามันเป็นของยี่ห้อหรือแบรนด์ของค่ายใดค่ายใดก็แล้วแต่จะไม่ว่าจะเขียวฟ้าหรือว่าจะแดงหรือจะอะไรก็แล้วแต่ มันเลยกลายเป็นว่ามันใส่ได้ทุกซิม ตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะไปพาราไดซ์แถวพาราไดซ์แถวศรีนครินทร์ซึ่งพี่พนักงาน ค่ายหนึ่งแล้วกันผมไม่บอก มันพูดได้ไหมวะ เอาเป็นว่าผมบอกว่าเป็นค่ายหนึ่งแล้วกันของค่ายมือถือเขาแนะนำดีมากเลย เขาบอกว่าให้ผมอ่ะมาดูสัญญาณในห้องผมก่อนว่ามันอับหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันอับสัญญาณเนี่ยขีดไม่ขึ้นหรือว่า test speed test แล้ว มันไม่ขึ้น ใช้แอป nPerf อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ขึ้น หรือว่าเน็ตไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ามันไม่ work เขาก็จะบอกว่าเราก็ไม่ควรใช้ของค่ายนี้ เพราะว่าถ้าเราซื้อ router ค่ายนี้ไปมันเสียบมันรองรับได้เฉพาะซิมนี้ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมฟังผิดหรือใช่หรือเปล่า แต่เท่าที่เขาพูดอะเขาพูดประมาณนี้ แล้วเขาบอกว่าให้ผมมากลับห้องไปดูก่อน เท่ากับว่าวันนั้นอะผมแม่งขับรถฟรีเลย แต่ก็ถือว่าได้ประสบการณ์นะ ดีกว่าว่าแบบเราขับปุ๊บเราไปซื้อแล้วพี่เขาไม่แนะนำอะไรเลยเนี่ย ถือว่าค่ายนี้เขาบริการดีจริงยอมรับ โอเค ทีนี้เนี่ย พอกลับมาเนี่ยผมก็แบบมาหาข้อมูลจนผมได้เจ้าตัวนี้มา ก็ถือว่าโอเค มันก็มีหลายยี่ห้อนะทุกคน ไม่ใช่แค่ตัวนี้ยี่ห้อเดียว แต่ผมเห็นว่าแบบยี่ห้อเนี้ยคนรีวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใน YouTube ก็มีคนรีวิวเหมือนกัน ผมก็จะมารีวิวให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกัน ส่วนเจ้าตัวเนี้ย อันเนี้ยก็คือหมุนตามเลย เป็นเสากระจายสัญญาณนะ หมุน นะผมหมุนก่อน ก็คือเรียบร้อยแล้ว เรามีหน้าที่แค่ เอาปลั๊ก ไปเสียบ ที่ไหนก็ได้ที่มันมีปลั๊ก แล้วก็ตัวเนี้ยผมจะกดให้ดู ทาง TP-Link อ่ะ เขาก็ให้ ที่ใส่ซิมมาด้วย เผื่อว่าแบบซิมมัน เล็กเกินไปเป็นไมโครซิมอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ซิมมาเพื่อใส่ช่องของเขาได้พอดีไง แล้วก็เขาก็ให้เทปปิดไว้ไม่ให้ซิมมันหลุดเวลาแบบใส่เข้าไป ก็ถือว่า งานละเอียดนะ ผมสรุปเลยนะ router เนี่ย เรียกว่า router พกพาได้เลย คือเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ที่แม่งมีสัญญาณเน็ต แล้วสัญญาณยิ่งถ้าสัญญาณเน็ตตรงนั้นมันเป็นของสัญญาณค่ายนั้นแรงเท่าไหร่อ่ะ แล้วเราใช้ค่ายนี้ใส่ซิมอยู่อ่ะ ผมว่าแม่ง คือเราก็คือมีแค่ router เสียบซิม นะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย จึ๊บ เสร็จปุ๊บ เราก็จะ เอาปลั๊กไปเสียบปุ๊บ แล้วก็เสียบเข้าตัวเนี้ย เน็ตก็คือขึ้นได้เลย เดี๋ยวผมจะทดลองเสียบตรงนี้ก่อน นี่นะ แล้วที่ผมเสียบเสร็จปุ๊บ ผมก็กด แล้วผมก็จะรอดู ไฟสัญญาณติด มันก็จะกระพริบนะ
A few moments later.
อันนี้ตัว Wi-Fi ก็จะขึ้นแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นค่าปิง ผมคิดว่าเป็นค่าปิงนะทุกคน เพราะว่าเวลามันขึ้น2ขีดทีไรอะเน็ตมันจะเริ่มไม่แบบไม่ค่อย work แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันเนี้ยถือว่าใช้งานได้แล้วตอนนี้ ใช่ ถือว่าใช้งานได้เลย แล้วก็เราก็จะต้องไปตั้งค่าในคอมอีกทีนึง ก็คือถ้าเราใช้สายแลนเราก็เข้าไปตั้งค่าในคอม หรือว่าถ้าเราใช้ Wi-Fi ผมรู้สึกว่า มันตั้งค่าได้เลยนะ หรือเหมือนกับว่าเราเสียบแล้วเราเชื่อมได้เลย เดี๋ยวผมลองเอา iPad ผมมาเชื่อมดู คือตอนแรกอะทุกคน มันเป็นชื่อ TP-Link อะไรเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นเนี่ย ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อทุกคน ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อ Wi-Fi นี่นะ มันก็จะมี2แบบ ก็คือแบบ 5G กับแบบ 2.4 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้คือคลื่นความถี่ ยิ่งถ้าเราอยู่ใกล้ มากเท่าไหร่เนี่ย เราจะใช้ 5G ได้เสถียรมากเท่านั้น เราจะดู YouTube ใช่ไหม ผมก็ดู YouTube เลย ผมขอดูช่องอะไรดี ผมฟังเพลงแล้วกัน ถ้าเราใส่แบบ Unlimit บางเน็ตมันก็อาจจะแบบไม่เร็วเท่ากับที่มีความจุ แต่ว่าก็ใช้ได้เรื่อยๆ ก็คือไม่ลดเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองไป test ในคอมดูว่าคอมเนี่ยมันเร็วหรือเปล่า เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผมอยู่หอนะผมเล่นเกมเป็นหลัก ผมบอกเลยตัวเนี้ยทีเด็ดไป โอเคนะทุกคน หลังจากที่ผมตั้ง Wi-Fi ไว้ตรงนี้แหละ ผมก็รู้สึกว่าแบบมันโอเคนะ วางไว้บน CPU เลย ทีนี้ เวลาเราใช้คอมมันก็ต้องใช้สายแลนใช่ไหม อันนี้คือสายแลนที่เขาให้มา เราจะเปลี่ยนก็ได้ไม่มีปัญหา ผมก็เสียบหาช่องเสียบเลย ก็เสียบไปเลย นี่เรียบร้อย เสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นรูป PC โอเค แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในนี้ ว่า ความเร็วที่มันเทสให้กับว่าเราสามารถทำอะไรได้ขนาดไหน โอเค บางทีก็ฝนตกก็ขึ้นไปเยอะหน่อย แต่เฉลี่ยก็ 26 ก็ถือว่าโอเคทุกคนเล่นได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู คือทุกคนเชื่อปะว่าเกมระดับ FiveM ล็อกไอ GTA 5 หรืออะไรเงี้ย มันเล่นได้ทุกคน แต่ผมทดสอบจากเกมที่มันพื้นฐานที่สุดเลยนะ โอเคทุกคน อันนี้ก็คือผมเข้ามาที่เกม FIFA Online 4 แล้วนะ เพื่อมาทดสอบว่าแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า แต่เดี๋ยวรหัสผมจะบังไว้ก่อน เดี๋ยวมีคนแฮ็ก ถ้ากากก็อย่าว่ากันแล้วกัน เอาเป็นว่าผมถือว่าแบบ มาเล่นให้ดูว่าแบบเน็ตมันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ แอดมาเล่นด้วยกันได้นะ เนี่ยทุกคน อันนี้ก็เนี่ยครับ นี่ก็คือ เราเล่นกัน ก็คือเนี่ย การ lag ก็คือเราจะไม่เห็นเลยนะว่ามัน lag เท่าไหร่ ก็คือเล่นได้เลย สบายๆ เนี่ย ชิวๆเลย เห็นไหม มันไม่อยู่เว้ย
2,000 years later.
โอ้โห ไอ้คนก็คือโดนยิงแบบไม่ต้องมีกระตุกเลยนะ ลื่นๆเลยอะเราเห็นกันชัดๆเลยอะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมภาพมันก็ชัดดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็อยู่ที่จอด้วย แต่ว่าอินเทอร์เน็ตก็คือทำให้แบบ ทุกอย่างมันแบบมันราบรื่น ถ้าผมอินเทอร์เน็ตมัน lag เนี่ยผมจะรู้เลยเพราะแบบการวิ่งมันจะ warp หน่อยๆเนี่ยมันก็จะเล่นไม่สนุกละ แต่ตอนนี้สีเสื้อลายตามากเลย หลังจากที่เรารีวิวเจ้า router ใส่ซิมตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ก็คือ มันดีนะ เพราะว่า มันสามารถใช้ได้ทั้งแบบเวลาเราทางหอไม่ให้ใส่ไม่ให้ติด เน็ตเอง หรือว่าเราอยากไปข้างนอกแล้วเราแบบมี router พกพาไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งตัว router เนี่ยมันไม่แพง แล้วก็เราสามารถ ใส่ซิมที่เราเลือกได้ที่เราต้องการเลย ใครสนใจอยากจะไปซื้อเนี่ยทุกคนผมแนะนำลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เลย ตัวนี้ ร้านนี้ แล้วก็ สำหรับคนที่แบบกำลังมองหาอะไรเงี้ย ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะ ละกัน ยังไงวันนี้ผมขอปิดคลิปตรงนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเล่นเกมต่อแล้ว What? บ๊ายบาย สวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปหน้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย